สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวละครจาก Error 404 เป็น Heat Spike แล้วนะฉันเกลียดแกไอหมาโง่ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ประเด็นของคลิปในวันนี้นะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาบอก Easter egg ของด่านปราสาทหิมะกันนะครับคุณผู้ชมด่านปราสาทหิมะเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับก็คือปราสาทหิมะ 1 ปราสาทหิมะ 2 แล้วก็ปราสาทหิมะ 3 Easter egg นะครับมันจะมาอยู่ที่ปราสาทหิมะ 2 ตรงนี้นะหรือคุณผู้ชมจะจำง่ายๆก็คือด่านที่มี Easter egg นะครับลานกว้างมันจะต้องอยู่ทางด้านขวาแบบนี้นะครับซึ่งพอเราเดินมาสุดตรงนี้แล้วอ่ะให้เรากระโดดไปประมาณ 20 ทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะล่วงลงไปข้างล่างที่เป็นห้องลับใต้ดินเนี่ยครับผม ข้างในเนี้ยมันก็จะเข้ามาได้ทั้งหนูและแมวเลยนะครับสำหรับแรงสูงๆแล้วเนี่ยแมวเขาจะชอบกระโดดลงมาในนี้นะครับเพื่อมากินยาทั้งหมดในนี้นะครับ ถ้าเกิดแมวมันได้ดื่มยาทั้งหมดในนั้นตอนช่วงต้นเกมเนี่ยมันตีเราทีเดียวตายแน่นอนเนี่ยคุณผู้ชมแล้วมันก็จะสามารถหายตัวได้ด้วยไงเวลาที่เรามาเล่นจริงเนี่ยเราไม่ต้องกระโดดแล้วนะครับนี่มันก็จะมีวิทยุนะครับเอาไว้ปล่อยหุ่นยนต์หนูนะแล้วก็จะมียาครบทุกยาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาหายตัวนะครับนี่ ดื่มเข้าไป อึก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 แล้วก็ยาเกราะนะครับสามารถกัน damage การโดนตีได้1ครั้งแล้วก็ยาขยายม่านตา อันนี้นะครับก็เป็นยาที่โหดมากสำหรับแมวถ้ามันดื่มเข้าไปนะครับมันตีเราทีเดียวตายเลยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> สำหรับยาแดงนะครับอันนี้ก็เป็นยาขยายร่างนะครับ แล้วเราก็จะสามารถไปทุบกับแมวได้แบบไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับเพราะว่าแมวไม่สามารถตีเราจากร่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็มียาแบบสุ่มนะครับซึ่งยาเนี้ยเรากินเข้าไปมันก็จะสุ่มความสามารถจากยาพวกเมื่อกี้ที่วางอยู่ให้เราเนี่ยเอา <laughs> บอทมาทำไมเนี่ยโอเคออกไปแล้วก็มีปืนปืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับมันจะสามารถยิงแมวได้แรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วแมวมันก็หยิบมายิงเราได้เช่นกันนะ
ต่อไป
ซึ่งประตูนี้นะครับก็จะเป็นอีก Easter egg หนึ่งของเราซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีชุดเกราะอัศวินอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องเอากุญแจก่อนเว้ย คือกุญแจเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้นะครับมันจะอยู่แถวประตูเสมอนะกุญแจแต่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นด่านที่เราสร้างเล่นกับบอทมันจะไม่มีหรือเปล่านะ น่าจะไม่มีแล้วเหรอนะครับปกติกุญแจมันจะวางอยู่ชั้นเดียวกับประตูอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอตอนที่ผมได้ชุดเกราะอัศวินมาก็แล้วกันครับสำหรับเจ้าชุดเกราะอัศวินนะครับจุดประสงค์มันก็คือให้เราใส่แล้วก็ไปหวดกับแมวนะครับซึ่งแมวโดน damage ก็โดนแรงอยู่นะแล้วชุดเกราะมันก็เป็นชุดที่ถึกมากด้วยนะครับเรายืนฟันกับแมวได้ยาวๆจนมันตายประมาณ2รอบเลยนะครับแต่ว่าตอนที่เราอยู่ในชุดเนี่ยเราจะไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ไม่สามารถดันชีสได้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะนอกจากเดินแล้วก็กระโดดแล้วก็ฟันนะครับ งั้นผมก็ต้องขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็หมดแล้วนะสำหรับ Easter egg ที่ผมรู้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
บ๊ายบายค่ะ